สภาพพี่น้อง
ดูแล้วเด้เจ้าว่าเป็นจังได
คือว่ากุดหลวงพ่อบอกเป็นบ่
ลงอยู่อะ
ทางใดล่ะ
คือว่าเพิ่นมี มีหลังคาไว้บ่ถึง
อ่าพี่น้องรถทะเบียนรถหยังล่ะนั่น
ที่เจ็ดศูนย์สาม
สี่เจ็ดศูนย์สาม
รถคันนี้เปลี่ยน เป็นดูดู
ใครอยู่มันนั่นถือหน่อยๆนึงขนาดต้นไม้บักไง อืม คมทางบุญเลยแห่งเด้ง เออต้นบักไง
ก็ออกตำรวจได้ไหมเถอะยา นั่นน่ะปูเด้อ
เออ เห็นแตะหน่วยตารถ ทางคุณก็อ้อมว่าได้บ่
บ่ว่านี่มองไปบ่นั่นอ้อมหมด
เอ๊ะ เสร็จละกุดหลวงพ่อกุดใด
ตั้งคุณกกไม้มาดาแน่ตั้งคุณอ้อมตั้งคุณลมมาเบิดกกไม้เบิดวัด
อืม
มันมีหม่องสิบ่ลมเจ๊ ไม่มีไงมีไง เห็นลมแบบนี้บ่สูเด้อ
โอ้ยเป็นตะยานให้
จังไดบัดนี้คน
ไปพอได้ยุกจักรยานคำ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวกิจสิพาเบิ่งกุดหลวงพ่อ เอ้ย สายไฟล่มทับ เอิด โค่นโค่นต้นไม้โค่น เออพี่น้อง สายไฟเสาไฟ เสาไฟหักค่ะ อันนี้คือในบริเวณวัดค่ะพี่น้อง ตอนนี้ไฟฟ้าดับ มาไงบ่บุ อืมกุดหลวงพ่อ เสาไฟทางนั้นก็ล่มสองเสาสามเสา พี่น้อง โอ้ยอย่าเฮ็ดแบบนี้อีกเด้อ ตาย่านพายุ เนี่ยเสาหักลมเมิดอรด วัดชัยประสิทธิ์มงคลวัดกลางบ้านแพงค่ะ ทั้งคุณกับรถทับ เก้าอี้ลมมานึ่งมาเนิดเต็มอยู่พี่น้อง โอ้ย ดับเมดบ้านเลย เสาลมว่าแม่นหน่อยๆต้น บักม่วงก็ล่นเต็มอยู่ ฮัก มาหน่อยๆ ต้นนี้ขันบ่คำไว้กับบ่เหลือค่ะ น่ะกระถางต้นไม้ โอ้พี่น้อง กดหลวงพ่อ ตอนนี้คือขี่รถบ่ได้เลยค่ะถูกดักไว้หมดทุกหม่องทุกทางเลย เออทางพุ่นก็ได้ ทางพุ่นก็เจอคือกันค่ะพี่น้องเนี่ยต้นไม้เราทับ มาแต่นี่ก็บ่ได้เด้อค่ะเด้อหลังวัดก็มาบ่ได้ค่ะ โอ้ตอนแรกว่าจะขี่รถใหญ่มาได้นี่ จะได้ย่างไปหาแม่พุ่นละนี่ มาแล้ว บักฮุงเริ่มตก อ้าบักฮุง หลวงพ่อบักบักฮุงล้นบักหลาย บักฮุงล้นบักหลาย
โอ้สุภัตตาจะไปเอาบักม่วงหลายหายหลายขาดทุกคน
<laughs> บักม่วงสุกป่ะจ้าหนูสิเอาบักฮุงนี่เราไปตำ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยมันมีหมากเนี่ยอยู่ได้เกต
โอ้ จ้า
มันมีหมากเคิมอยู่ได้มันสิลงใส่หนอ อ่อนน้อยอ่อนน้อย
นี่นี่แม่นว่านี่
หมากหมากใหญ่อยู่ได้หมากใหญ่ก็เดี๋ยวเราเอาเนี่ย
ไฟกระดับ
ฮะ
โอ้ย
แพงที่น้ำมันดิ เดี๋ยวเอาบักคุ้งไปนั่นเนี่ย ที่ใส่นอ
อ่าปกติกัน
ยังไงแม่หมักมัน ทับตีอ่อนน้อยอ่อนน้อยมาหาบักคุ้งหมักใหญ่หมักมันเทิมดูอยู่น้ำมูนี่แหละพอพอเที่ยงมาดู อืมให้ขาด
หน่วยนั่นว่าจ้ะนะ
แม่นบ่แม่นบ่มองบังดู ไม่ยังไงแม่มันเทิมอยู่เด้
ไฟลมหมด
โอ้แต่ยานให้
ดีดีอยู่มันบ่มาหมอง
นี่นี่หน่วยนี่ นี่จ้ะนี่นี่นี่
นี่น้ำบ่
ว่า
เออนี่ละนี่ละเออเออเออนี่เออนี่
อ่า
ดียุ่นว่ามาหมองนี่พลอยเพียง
ปาดมัน
ว่ามันสิได้งานหนักก็ให้อันเจ๊
ผู้นั้นก็จูดาบาปสาเข้ามาเอากำลังเอา
วางไว้ก่อนแต่น้องบ่มีถุง
เดี๋ยวไปเอาถุงมาให้
บักม่วง
ม่วง
ล้นเต็มเลยบักม่วงไหม
ม่วงหลายให้ขาดเดี๋ยวเอาถุงมาให้
มัน เนี่ยเอาไปตำ ปาดเกือบเป็นกุดหลวงพ่อ ทับเนาะนี่
ผู้วันดวงดีให้
<laughs> บักฮุง บักฮุงบ่หักเสย ต้นบักฮุงบ่หักแต่ว่าต้นไม้ใหญ่หัก
ต้นไม้มันควรครับ
มึงซาลาหน่อย พี่น้องหัวละข้างหน่อยตัวนี้ ละข้างก็หักลงมา เอาบักม่วงเอาบักฮุงกันพี่น้อง
เอาน้ำมันน้ำมันอย่างต่างๆทั้งหลายกัน
ไปทราบเด็กหน่อยก็ลากออกไหม
ปาด
ลากออก
ดีนะ <laughs> ว่าบึ้มลง
เออ บึ้มลงที่นี่พี่น้องเอ้ย
ว่าบอกสารมาว่ามันแผะทางพุทธลงพลอยอยู่เลยต้นไม้อะไรหักลงอยู่
ฮักแค่ที่ที่ฮักทั้งหุ่นแล้วหนูมันเดิงมัน
มันเดินกลับขึ้นมาพี่เลย
มาทั้งที่เลย
แล้วมันตีลงมาทางผี
เพราะมันลงหนัง
อัน อันประตูโค้งกระแตกลงมาเลยเด้ทางพุ่น
ดูขนาดปูนไหม
ปูนบองหางหน้านะครับหักลงเลย
ขนาดปูนยัง
ต้นเบียงออกให้ แต่บ่เบียงออกเต็มเตรียม
อืม
มานำกัน
เจียวกูว่าว่ากูถ้าต้นโพธิ์ไงหักไปตี ยังว่าตีพุทธ เสียว่าวันอันนี้สงอานุภาพแห่ง
มันเบียงออกต้นต้นนี้มันเงาเงาเงามาถึง
ต้นนี้ครับ
มันสำแนงยังไงถึงมาดานี่
มันก็ลอก
ต้นนี้มันดาดีดิดาซุ่มดิ
ก้อนคิดตัวนี้ มาดาก้อนคิดตัวนี้
อันนี้ก็งอลงไปเนาะ อันนี้ก็งอลงไปว่าถือกุดเลย
ว่านี่แม่หักขึ้นแม่งานนี่แม่เป็นไง
อันเดียว
เป็นไงหักมาก่อนทั้งทึ่งหมดนี่ยังค่อยพอถึงพุทธหลวงพ่อน่ะ
อันว่าท่านก็ มันบิดเนาะ จะพังมันบ่
ถึกแต่หางน้อยเดียวถึกหางทั้งสีน่ะ
โอ้บ่นั่นก็สิเฟีย ตีสังกะสีลงมา อันฟ้าเรา ไม่ขานไปหมดเลย เขาก็เปียกทั้งเรา
บ่เคยเห็นเว้ย
มันปั่นว่าหั่นผมยืนเบิ่งป๊าด
ทั้งใต้เป็นไงเจ๋ทั้งไอ้ทั้งวัดใต้ทั้งคน
ทั้งวัด
ไปไป
หนูพันได้ย่างไปหนู
ของวัดบ้านเลยสิ แปลงไปเอาเรื่อยมาหำไปเดี๋ยวมอมเอาน้อยไปซื้อนั่นอยู่ไปซื้อน้ำมันอยู่
เขาเจ้า
เอา
เก็บบักอันม่วงเต็มอยู่
เป็นเป็นเป็นประวัติการ แปลกแปลก
เอาลงพาเอาดีให้ผู้ใดเนี่ยนี่
เอาถือถือ เอาให้ผู้เดียวเลยมัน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 แปลกถือซอยถือซอยถือซอยเจ๊
ป้าหนูก็สิถือไปหมด
ถือซอยพอดีเป็นเครื่องพอดี
เอาบักม่วงใส่น้ำเนี่ย หนูสิเอาไปเฮียนแม่พุ่นละ
เอา
ไปซ้อมเมืองทางพุ่นเกินบัดนี้
บอกพวกญี่ปุ่นหลายแห่งครับของกินอยู่ไปเอาเนี่ย
ปาดเงือดงานนี่แม่ ง้อเสย ง้อเสยออกจากกุดหลวงพ่อเสยนะ
สุดเลย
เดี๋ยวนี้คือขี่รถบ่ได้เลยตันทางไปหมดเลยล็อกเสากับต้นไม้ ทับหมดเลยค่ะ รถหนูจอดอยู่เฮียนพุ่นแหล้วหนูย่างมามันมาบ่ได้จากทางเลย ไปเฮียนแม่ ไปเบิ่งทางพุ่นไป คือจังดินมันลมเนาะ
มันบ่แม่นลมมันบินมันนั่น
โอ้ยอีเหมือน
นี่เหรอ
ว้ายเบิ่งดูกกกขามตัวนี้ก็ยังโคนพี่น้องมึงดู มาบ่ได้เลยล่ะนี่มันสิมาอีกบ่ล่ะคือเหลี่ยมาแท้
โอ้ยมากว่าร่ม ร่มแล้ว เท่านั้นล่ะ
อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เฮาเอาไปซุมนี้ซะก่อนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฮียนแม่สุภาพเป็นจังไดบุบันแม่ คุณ อันนี้บ่หลายปานใดบ่เสียหายหลายปานใด ต้นไม้บ่ค่อยหลาย โอ้ย นี่พี่น้องกลัวแม่สุภาพ ไปหมดเลยค่ะเนี่ย โอ้ อันเฮียนหน่อยกับพัง อ้าเฮียนหน่อยกับพัง ต้นอันนี้ก็หัก ป้าไอ้น่าจะว่าลมพัดอัน ทางน้ำแข็งไอ้บุญเด้อนั่น
ต้นไม้ต้นนั้นมันปลิวมาแต่พุ่นเคยจะไปถึงรถไฟอยู่เนี่ยต้นลุงย่าน่ะ
เออ
ปลิวมาแต่พุ่นเนี่ยมันยังสมบูรณ์หมดนะ
ต้นลำไยนานานั่นก็ทับโคนหมดเลย
หลังนะลงไอ้ยังก็วัดไป
นี่ <laughs> เอารถออกมาบ่ได้เลย ตันตันทางทางตันหมดเลยต้นไม้ตันหมดเลย
มาได้บ่ล่ะ
ได้ย่างเอา ได้ย่างมาวัดพี่เหลียว
หาไทยกินแม่
ปาด กุดหลวงพ่อเมีย
ไปไหม
พูดน่ะ ปาด หนูก็ย่างว่าแตะบ้านรถมาบ่ได้
นั่นแล้วก็เลยไกลแล้วมันตันมาแล้วถอยหลังขึ้นมา มันจะไปเบิ้งไปเบิ่งเขาลูกเป็นได้ไงโอ้ยต้นไม้ลง
อันไก่เน่นเวงไหนปะหน่อยเบิ่งให้เล่าแน่นั่น ไก่บ่งนี่หลังบ้านแม่ เฮ้ยไก่เน่น
จะเป็นหยัง โอ้บ่มีน้ำเขาซื้อบ่เป็นหยังอยู่หั่น
โอ้ย อ่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้สำนีสักก่อนค่ะเดี๋ยวไปพอกันคลิปหน้าค่ะ